โอ้ มา มาเอเดียดมึงเอาไปเลย มา นี่ ทำท่าคิดก่อนนะครับ โอ้ยคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนปวดหัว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 
เออแสดงก่อน
โอ้แสดงก่อนครับตอนนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้นะครับมา stream กันนะครับขำๆนะครับ ผมตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมเพิ่งตื่นเลยนะจังหวะนี้พูดตรงเลยเพิ่งตื่นเลย เพิ่งตื่นเลยครับจังหวะนี้โอ้โห ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ โอ้ ตื่นออยิงใส่ว่ะ ผมหมอบนะตรงนี้พุ่งตรงหมอบเลย ที่ผมหมอบนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีไพ่แบบแรปแรปแบบว่าแรปอ่ะเออแล้วผมเข้าไปในผมโอกาสแพ้เยอะมากเลยนะครับ all in สามทาง เอ เอ ไม่กูดนะครับ เวลา all in หลายๆทาง เอ เอ ไม่กูดนะครับ เรียบร้อยโดนเขาแดกไปนะครับจังหวะนี้เกือบแล้วกูพอดีวะเจ็ดแปด เจ็ดแปดผมว่าน่าจะแรงไพ่ผมนะแจ็คไม่น่าจะแรงไพ่เขานะครับ
นี่ตัวท้ายไม่แน่
อืม ตัวซ้ายไม่แน่ เก้าสิบมาเลสกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย อืม คนนี้เขาคอมาเนี่ยผมก็เลยกลัวนะ เล่นไงถึงชนะวะแทนนี้ไว้หนึ่งนะ เขาไม่น่ามีแจ็คอะ
โอเคหมอไปหนึ่ง ยังไง
คนนี้ไม่น่ามีแจ็คอะ
เย็ดเค
เรียบร้อยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพริ้วครับพริ้วพริ้วพริ้วพอร์ตใส่อันนี้ผมมีสิบแจ็คแล้วแบบมี
เออ
monster draw นะครับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ monster draw ดิ ไม่ใช่ flush eight draw นะครับตรงนี้แต่ผมยิงต่อได้นะครับ ก็มาดิครับ มาดิ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิไม่ run ด้วยกูบอกเลย มาดิ ตรงนี้หมอบครับ มาดิ
อ่า
อย่าซ้ำ
ยา
เอ้ยมาดิก็มาดิครับบอกเลยผมดอขนาดนี้ก็มาดิวะ เฮ้ยอันนี้เรามี open end นะครับตรงนี้ยิงต่อได้ครับ เออต้องไปแล้วอ่ะตรงนี้ โอ้ เฮ้ย มาดิวะยัดไปครับ อันนี้ผมต้อง raise นะ ประมาณสัก หกสิบหกแล้วกัน ทำไมถึงต้อง raise ใช่ไหมครับเพราะว่าเขา bet มา weak มากเลยนะครับผมสามารถ steal buy ได้นะครับผมมีสี่เจ็ด up down นะครับตอนนี้แล้วก็มี flush draw สิบด้วยนะครับผมมี up down นะครับตรงนี้แล้วก็มี flush ด้วยนะครับ flush แพ้นะแต่ว่า up down ออกให้กูไหมเนี่ย สามกับแปดหกเอา reject ไปเลยครับ ไม่ run ครับ queen เป็นเป็น blank ไพ่เรานะครับ preflop
อ้าว ออกเฉย
โอ้ชนะเฉยวู้ฮู้
<laughs>
queen เป็น blank ไพ่แล้วนะครับ เรายิงได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เรา bet preflop ใช่ไหมครับ check check queen เป็น blank ไพ่เรานะครับ เรายิงต่อได้นะครับมันก็มาดีวะอันนี้ call ไปเอาเซตนะครับติดเซตป่ะ เอ้าเอ้าลำก่อนครับติดเซตแล้วก็ลำก่อนครับ call ไปก่อนครับจังหวะนี้ตรงนี้ เอ้า มาดิ มาดิ มาดิลำครับลำลำแบบไหมไทยครับลำแบบไหมไทย นี่นี่นี่อันนี้มีเอ็ดเอ็ดว่ะ แต่ไม่ใช่ flush draw นะ เอ็ดเอ็ดใบเดียวนะ ผมจะไม่เล่นใหญ่นะครับ ไม่เล่นใหญ่นะตรงนี้ call ไปก่อนเฉยต้น pot ใส่แล้วนะ คือคนคนนี้เขาเกินไปกับผมแล้วอะมา มา มา มึงมานี่ มึงมานี่ เกินไปกับกูแล้วมึงอะมานี่ดิ นี่เอเอนะครับ pot เลยครับ อ่ะ มาดิมาดิ
มา
มาดิ
มาแล้วข้ามแล้ว
มาดิ มาดิ อืม
อุ้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย สิบอยู่กับเรา
กูฝันแล้วเนี่ยมาสิบอะไรเรา
<laughs> วะ
นี่ มาดิวะ
ไอตองมาอีกแล้ว
เฮ้ย มี king king ก็จังหวะนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องนี้ต้อง raise นะ เพราะว่าจะไป cap อะไรไม่ได้นะ เล่นหนักไปเลยคนเนี้ย แม่ง
เดี๋ยวมันก็สวนมึงเนี่ย
เดี๋ยวมันสวนกูแน่กูว่าแล้ว เขาเป็น เอฟ ซี ผมแน่ๆเลยผมว่า พอกูทุกอันอ่ะไอ้เหี้ยมึงมาดิ มาดิวะ คนเนี้ยผมจับเขาเอาอยู่เลยนะ preflop เลยนะ โอ้ มา มาเอเดียดมึงเอาไปเลย มา นี่ ทำท่าคิดก่อนนะครับ โอ้ยคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนปวดหัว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 
เออแสดงก่อน
อู้แสดงก่อนครับวันนี้แค่ call พอครับ ให้แบบนี้ call ด้วยเผื่อมัน call มาครับ มา
โอ้
โอ้
โอ้โหจบ
มาดิ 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 วู้ฮู้ ลำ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 ก็มาดิวะ การวันนี้ของผมนะครับ ก็นี่ครับ บวกพันสี่นะครับวันนี้ ดูดิตอนแรกตอนเช้าผมบวกมาแล้วสองพันกับห้าร้อยนะครับ ก็มาลบนี่ห้องนี้พันแปดก็บวกห้องนี้พันสี่ก็นี่ครับ ลบนิดหน่อยครับ จริงๆเนี่ยจะอีกนิดเดียวอีกสองร้อย จริงๆจะได้อีกสองร้อยแล้วแต่ดื้อไง ไปบัฟ ขี้ดื้อไปบัฟนะครับผมโดนเลยนะครับ จังหวะนั้นก็ ทำใจครับ บัฟไม่ผ่านก็ต้องทำใจนะครับ จังหวะนี้ไม่เป็นไรครับนี่ครับกราฟเดือนนี้ผมก็ประมาณนี่ครับแสนอีกสามหมื่นหกประมาณนี้ครับผม เนี่ย all time ประมาณแสนสี่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆปั้นไปครับ ผมไม่ซีเรียสนะตรงนี้ ผมตั้งเป้าไว้เดือนนี้ประมาณแสนหนึ่งนะก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวคอยดูก่อน โอเค ไหนล่ะ
หายหายหาย
แห่งสุดท้าย
มา ไปสุดท้าย
ขอบวกขอบวกขึ้น ฮึบ
ชื่อ
ชึบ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 บ๊ายบาย
โอ้ใบแรก
<laughs> ไปแล้วครับวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมผมนะครับ บ๊ายบาย